สวัสดีค่ะ วันนี้ครูสังคมน่ารักมาแนะนำวิธีการทำใบงานใน Live Worksheet แบบโยงเส้นค่ะ ให้คุณครูเข้าไปที่ Google เลยค่ะ แล้วพิมพ์คำว่า Live Worksheet ค่ะ จากนั้นเข้าไปที่เว็บไซต์ของ liveworksheet.com ค่ะ เข้าไปที่ Make Interactive Worksheet ค่ะ คลิกไปที่ Get Start ค่ะ เลือกไฟล์ใบงานเป็นไฟล์ PDF เสร็จเรียบร้อยแล้วกด Open ค่ะ คลิกที่ Upload จากนั้นไปที่เครื่องหมาย Edit แล้วทำการลากเส้นให้ตรงกรอบ ในช่องที่เป็นชื่อสกุล ชั้น และเลขที่ จากนั้นไปที่เครื่องหมาย Preview เพื่อที่จะทำการใส่ขนาดของตัวอักษร คลิกขวาหนึ่งครั้งแล้วเลือกขนาดของตัวอักษร เลื่อนลงมาข้างล่าง เช็ค Apply แล้วกด Save Change ค่ะ ต่อไปกลับไปที่เครื่องหมาย Edit ค่ะ ให้ทำการคลิกแล้วก็ลากคลุมให้ตรงกับธงค่ะ คลิกหนึ่งครั้งในช่องสี่เหลี่ยม จากนั้นให้ใส่คำว่า join joy colon 1 ค่ะ คลิกตรงกลางให้เป็นเครื่องหมายสี่ทิศ เพื่อทำการ Ctrl C และ Ctrl V ไปในข้อต่อไปค่ะ ทำให้ครบทั้ง 10 ข้อเลยค่ะ จากนั้นให้เปลี่ยนข้อความจาก joy 1 เป็น joy 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ตามลำดับค่ะ เสร็จแล้วให้กด Ctrl C และ Ctrl V นะคะ ลากมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ทำลักษณะแบบนี้นะคะ ให้ครบทั้งหมด 10 ข้อค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้คุณครูทำการจับคู่คำตอบให้ถูกต้องค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ธงชาติประเทศไทยเป็นจอย2นะคะ ในข้อความที่เป็นประเทศไทยคุณครูก็ต้องเปลี่ยนเป็นจอย2เช่นเดียวกันค่ะ ให้คุณครูจัดตำแหน่งของกล่องข้อความให้พอดีนะคะ จากนั้นเราจะมาทดสอบในการตรวจคำตอบค่ะ เข้าไปที่ชื่อสกุลใส่ชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยค่ะ ตรงนี้ค่ะ พอเราทำการทดสอบนะคะ จะมีดินสอให้ ก็กดที่ดินสอแล้วก็โยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้องค่ะ การทำใบงานแบบโยงเส้นมีข้อเทคนิคนิดหน่อยนะคะ คือควรที่จะโยงเส้นก่อนที่จะไปใส่ชื่อชั้นเลขที่สกุล อันนี้คือกรณีที่ทำในมือถือนะคะ เพราะว่ามันจะเคลื่อน แต่ถ้าหากน้องๆทำใน PC หรือในโน้ตบุ๊กในคอมพิวเตอร์ไม่มีปัญหาเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเลื่อนมาข้างล่างกด Finish ค่ะ จากนั้นก็ไปดูคะแนน ถ้าเป็น 10 เต็ม 10 แสดงว่าคุณครูเฉลยได้ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปกดไปที่เครื่องหมายถูกค่ะ ไปที่ Yes I want to share แล้วก็ไปกรอกข้อมูลใน Information ให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้วกด Save ได้เลยค่ะ ลิงก์ตรงนี้ก็สามารถที่จะนำไปแชร์ให้กับน้องๆได้ทำใบงานกันค่ะ ตรงนี้ปิด close ไปเลยค่ะ ตอนนี้ใบงานของเราก็จะมาอยู่ในหน้ารวมนะคะ ให้คุณครูเข้าไปที่ My Worksheet ค่ะ แล้วก็จะไปเจอใบงานของคุณครูทั้งหมดเลยค่ะ ตอนนี้เราจะมาทดลองทำกันอีกหนึ่งครั้งค่ะ ก็ให้น้องๆใส่ชื่อชั้นเลขที่นะคะ จากนั้นทำการโยงเส้นได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดที่ช่อง Finish ค่ะ จากนั้นกดที่แว่นขยายค่ะ ไปตรวจคำตอบเองค่ะ หลังจากนั้นก็แคปหน้าจอส่งคุณครูได้เลยค่ะ และในคลิปต่อไปจะมาแนะนำการทำใบงานแบบ drop down ค่ะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องครูสังคมน่ารักค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ